ครั้งที่ 478
ซึ่งขอกล่าวถึง ตัวอย่างของพระเถรีรูปหนึ่ง ในขุททกนิกาย เถรีคาถา มหานิบาต สุเมธาเถรีคาถา ซึ่งมีข้อความว่า เราเป็นธิดาของพระอัครมเหสีแห่งพระเจ้าโกนจะในนครมันตาวดี ชื่อว่า สุเมธา เป็นผู้อันพระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้กระทำตามคำสั่งสอนให้เลื่อมใสแล้ว เป็นผู้มีศีล มีถ้อยคำไพเราะ เป็นพหุสูตร ได้รับแนะนำดีแล้วในพระพุทธศาสนา เข้าไปเฝ้าพระชนกและพระชนนี แล้วกราบทูลว่า ขอพระชนกพระชนนีทั้งสอง โปรดฟังคำของหม่อมฉัน หม่อมฉันยินดีในนิพพาน เพราะว่า ภพ ถึงแม้เป็นทิพย์ก็เป็นของไม่ยั่งยืน จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงกามทั้งหลายอันเป็นของเปล่า มีความยินดีน้อย มีความคับแค้นมาก กามทั้งหลายเผ็ดร้อน เปรียบด้วยอสรพิษ เป็นที่ทำให้คนพาลหลงหมกมุ่นอยู่ คนพาลเหล่านั้นต้องถึงทุกข์เดือดร้อน ยัดเยียดอยู่ในนรกตลอดกาลนาน และเป็นเหตุทำให้คนพาลผู้มีความรู้ชั่ว ไม่สำรวมด้วยกาย วาจา และใจ ทำความชั่วต่างๆ ย่อมเศร้าโศกในอบาย ในกาละทุกเมื่อ เป็นเหตุทำให้คนพาลผู้มีปัญญาทราม ไม่มีความคิด ยินดีแล้วในทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่รู้จักธรรมะอันพระอริยเจ้าแสดงอยู่ ทั้งไม่รู้จักอริยสัจ เวลาฟังข้อความที่ท่านพระเถรีกล่าวเนี่ยนะคะ บางทีท่านอาจจะ ลืมน้อมมาถึงว่าบุคคลที่ท่านพระเถรีท่านกล่าวเนี่ยค่ะ หมายถึงท่านรวมถึงตัวท่านด้วยหรือเปล่า เช่นข้อความที่ว่า กามทั้งหลายเป็นของว่างเปล่า มีความยินดีน้อย มีความคับแค้นมาก กามทั้งหลายเผ็ดร้อน เปรียบด้วยอสรพิษ เป็นที่ทำให้คนพาลหลงหมกมุ่นอยู่ นี่ก็เป็นความจริงนะคะ ตราบใดที่ยังหลงยังหมกมุ่นอยู่ ก็ยังเป็นคนพาล บุคคลใดที่ไม่ได้สะสมบารมีมาอย่างมั่นคงในการที่จะละกามแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีสติระลึกรู้ความจริงของกามของ โทษของกามได้ถึงเพียงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่ได้สะสมบารมีมามั่นคงแล้วในการที่จะละกาม ก็ย่อมเห็นโทษของกามเนี่ยค่ะ นานาประการทีเดียว ข้อความต่อไปพระเถรีกล่าวว่า ข้าแต่เสด็จแม่ คนเหล่าใดไม่รู้จักสัจจะ อันพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงแสดงแล้ว พากันชื่นชมภพ ปรารถนาการเกิดในเทวดา ชนเหล่านั้นมีอยู่เป็นอันมากในโลกนี้ แม้แต่ท่านที่อบรมเจริญธรรมะเนี่ยนะคะ บางทีก็ยังปรารภว่าท่านปรารถนาภูมิเทวดาภูมิไหน ดุสิตหรือดาวดึงส์ ยังจะต้องเกิดอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการดีค่ะถ้ามุ่งหวังภพภูมิที่เป็นสุคติที่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะแล้วก็อบรมเจริญธรรมะโดยสะดวก ข้อความต่อไปพระเถรีกล่าวว่าการเกิดแม้ในพวกทิพย์ในภพอันไม่เที่ยงก็เป็นของไม่ยั่งยืน ถึงจะเป็นเทพในภพต่างๆเหล่านั้นนะคะก็ไม่ยั่งยืน และพวกคนโง่เขลาย่อมไม่สะดุ้งกลัวต่อการเกิดร่ำไป พวกเขาจึงประสบวินิบาตทั้งหลายสี่คติสองในกาละทุกเมื่อ และการบวชของคนที่ตกอยู่ในวินิบาตทั้งหลายย่อมไม่มีในนรก ขอพระชนกชนนีทั้งสองทรงโปรดอนุญาตให้หม่อมฉันบวชในพระศาสนาของพระทศพลเถิด หม่อมฉันจักเป็นผู้มีความขวนขวายน้อยพยายามเพื่อละการเกิดการตาย จะเป็นประโยชน์อะไรด้วยภพอันพวกคนพาลพากันเพลิดเพลิน เป็นโทษทางกายไม่มีแก่นสาร ขอพระชนกชนนีทรงโปรดอนุญาตเถิด หม่อมฉันจะบวชเพื่อดับตัณหาในภพ การเสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายหม่อมฉันไม่ได้พบแล้ว ขณะอันเป็นขณะไม่ควรหม่อมฉันก็ได้แล้ว หม่อมฉันไม่พึงประทุษร้ายศีลและพรหมจรรย์ตลอดชีวิต เมื่อนางสุเมธาราชกัญญากราบทูลอย่างนี้ ลำดับนั้นพระชนกชนนีได้ตรัสกับนางสุเมธาราชกัญญาว่า มารดาบิดาเป็นคฤหัสถ์ ถึงจะตกอยู่ในอำนาจของความตายก็จักไม่ยอมละทิ้ง มารดาเป็นทุกข์ร้องไห้ และบิดาก็เป็นทุกข์ ถูกความโศกครอบงำแล้วเหมือนกัน พยายามปลอบโยนนางสุเมธาซึ่งฟุบอยู่ที่แผ่นดินที่พื้นปราสาทว่า ลุกขึ้นเถิดลูกรัก จะเศร้าโศกไปทำไม มารดาบิดาได้ยกเจ้าให้พระนครวารณวดีแล้ว คือได้ยกเจ้าให้พระเจ้าอนิกรัตผู้มีรูปงาม เจ้าจักเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าอนิกรัต ลูกรักเอ๋ย ศีล พรหมจรรย์ และการบวชกระทำได้ยาก อำนาจในแว่นแคว้นของพระเจ้าอนิกรัฐ ทรัพย์ ความเป็นอิสระ โภคะ ความสุข ถึงสกุลนี้และสกุลของพระราชสามีทั้งหมด ลูกปรารถนาแล้วก็จักอยู่ในเงื้อมมือของลูก นี่เป็นเรื่องที่จะต้องตัดสินใจใช่ไหมคะ ระหว่างภพหนึ่งชาติหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีใครทราบได้ว่าชีวิตของใคร จะต้องเผชิญกับ ภาวะที่จะต้องตัดสินใจอย่างนี้ หรือว่าอาจจะอยู่ในลักษณะที่ต่างกันก็ได้ แต่สำหรับลักษณะของ ท่านพระสุเมธาเถรี ท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่าเป็นความปรารถนาอย่างสูงสุดของมารดาบิดาผู้เป็นคฤหัสถ์ผู้ยังไม่เห็นคุณค่าของการที่จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะฉะนั้นก็มีความหวังดีต่อลูกที่จะให้ลูกเนี่ยค่ะ ได้ทุกอย่างที่จะเป็นอิสระเป็นโภคะเป็นทรัพย์เป็นความสุข ข้อความต่อไปมีว่า แม้ลูกก็ยังเป็นสาวจงบริโภคกามทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นมารดาบิดาจึงขอร้องไว้ ขอลูกจงอยู่เถิด ลำดับนั้นนางสุเมธาราชกัญญาจึงกราบทูลพระชนกชนนีว่า อำนาจเป็นต้นเช่นนี้ขอจงอย่ามีเลย เพราะภพไม่เป็นแก่นสาร หม่อมฉันจักบวช หรือถ้าทรงขอร้องไว้ก็จักตายเท่านั้น หม่อมฉันรู้อยู่ว่าร่างกายนี้เป็นของเปื่อยเน่า ไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป เป็นของน่ากลัว ตัวเป็นดุจกระสอบหนังอันเต็มด้วยซากศพ เต็มด้วยของไม่สะอาด ไหลออกอยู่เนืองๆ พิจารณาได้ในขณะนี้ทันทีนะคะ กระสอบหนังอันเต็มด้วยซากศพ ตัวของท่านจริงๆเป็นอย่างนั้น เต็มด้วยของไม่สะอาด เพียงแต่ลอกหนังผิวหนังออกเพียงชั้นเดียวนี่นะคะ ก็จะปรากฏความเป็นปฏิกูลทั้งหมดทีเดียว จะหาเพชรนิลจินดาแก้วมณีสักนิดเดียวภายในก็ไม่มี ที่จะเป็นที่ที่ควรจะชื่นชมยินดี แต่ว่าเมื่อไม่ได้ระลึกถึงความเปื่อยเน่าไม่สะอาดที่มีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปของร่างกาย ก็ทำให้ ไม่ประจักษ์ในความจริงของร่างกาย ข้อความต่อไปมีว่า เหมือนอะไร หม่อมฉันรู้ว่าร่างกายนี้เป็นดุจซากศพอันปฏิกูลอย่างยิ่ง ฉาบทาไว้ด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่อยู่แห่งหมู่หนอน เป็นเหยื่อเลือด พระชนกชนนีจะยกให้ใครทำไม กายนี้ไม่นานนัก มีวิญญาณไปปราศจากแล้ว อันหมู่ญาติเกลียดอยู่ ย่อมทิ้งถมป่าช้าเหมือนท่อนไม้ฉะนั้น มารดาบิดาของตนยังเกลียด พากันนำเอาซากศพนั้นไปทิ้ง ให้เป็นเหยื่อของสัตว์อื่นในป่าช้า แล้วกลับไปอาบน้ำ จะกล่าวไปใหญ่ถึงประชุมชนทั่วไป นี่เป็นความจริงนะคะ จะรักบุตรธิดามากสักเท่าไหร่ ก็ตราบเท่าที่ยังมีชีวิต แต่ว่าขณะใดที่ วิญญาณไปปราศจากแล้ว อันหมู่ญาติเกลียดอยู่ ย่อมทิ้งถมป่าช้าเหมือนท่อนไม้ฉะนั้น มารดาบิดาของตนยังเกลียด ที่ว่ารักลูกมากๆเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าวิญญาณปราศจากไปแล้วเนี่ยค่ะ มารดาบิดาของตนยังเกลียด พากันนำเอาซากศพนั้นไปทิ้ง ให้เป็นเหยื่อของสัตว์อื่นในป่าช้า แล้วกลับไปอาบน้ำ จะกล่าวไปใหญ่ถึงประชุมชนทั่วไป ชนทั้งหลายยินดีแล้วในกายอันเปื่อยเน่าเป็นซากศพไม่มีแก่นสาร อันมีกระดูกมีเอ็นเป็นเครื่องผูกรัด เต็มด้วยน้ำลาย น้ำตาและเหงื่อใคร ผู้ใดมาแยกกายนั้นทำให้เห็นทั้งภายในและภายนอก ผู้นั้นไม่อาจทนต่อกลิ่นกายได้ แม้มารดาของตนก็พึงเกลียด บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้โดยอุบายอันแยบคายว่า ขันธ์ ธาตุ และอายตนะ อันปัจจัยปรุงแต่ง มีชาติเป็นมูลเหตุ เป็นทุกข์ไม่น่าชอบใจ เพราะเหตุไรหม่อมฉันจะพึงปรารถนาพระดำรัสที่ขอร้องเล่า หอก300เล่มอันลับแล้วใหม่ๆ พึงตกลงในกายทุกๆวัน ความกระทบกระทั่งแม้เป็นไปสิ้น100 ปียังประเสริฐกว่าฉันใด ความสิ้นไปแห่งทุกข์พึงมีฉันนั้น ผู้ใดเป็นผู้รู้แจ้งพระดำรัสของพระศาสดาโดยนัยยะตามที่กล่าวแล้ว พึงประสบความกระทบกระทั่งแม้ความสิ้นทุกข์ของผู้นั้นพึงประเสริฐยิ่ง และสังสาระของคนพาลเหล่านั้นผู้ถูกชราพยาธิและมรณะเบียดเบียนบ่อยๆเป็นของยาว ความคับแค้นอันหาประมาณมิได้ บัณฑิตแสดงไว้ในเทวดาหมู่มนุษย์กำเนิดสัตว์เดรัจฉานอสุรกายเปรตนรก ในนรกมีทุกข์เป็นอันมาก ความต้านทานในหมู่เทวดาทั้งหลายไม่มีแก่สัตว์ผู้ไปแล้วในวินิบาตผู้เศร้าหมอง สุขอื่นจากสุขคือนิพพานไม่มี ผู้ใดขวนขวายในคำสั่งสอนของพระทศพล เป็นผู้มีความขวนขวายน้อย พยายามเพื่อละความเกิดและตายผู้นั้นชื่อว่าบรรลุนิพพาน ข้าแต่เสด็จพ่อ วันนี้ หม่อมฉันจักออกบวชแน่นอน จะมีประโยชน์อะไรด้วยโภคสมบัติอันหาสาระมิได้ กามทั้งหลายอันเสมอด้วยอาเจียน หม่อมฉันเบื่อหน่ายแล้ว กระทำให้เป็นดังตาลยอดด้วน เมื่อไหร่จะเห็นกามทั้งหลายเสมอด้วยอาเจียนนะคะ ยากเหลือเกินใช่ไหมคะ ไม่มีใครต้องการแน่ทีเดียวค่ะ เวลาที่เห็นอย่างนั้นแล้วแต่ตราบใดที่ยังไม่เห็นว่าเป็นอย่างนั้นก็ยังคงต้องการ แต่ไม่รู้ล่ะค่ะว่าขณะใดที่ต้องการเนี่ยค่ะติดไว้อีกแล้วเพิ่มความเหนียวแน่นในการที่จะสละยากเหลือเกินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ข้อความต่อไปมีว่า นางสุเมธาราชธิดากราบทูลแด่พระชนกอย่างนี้ และนางสุเมธาราชธิดานั้นอันพระชนกชนนีประทานให้แก่พระเจ้าอนิกรัตใด พระเจ้าอนิกรัตนั้นแวดล้อมด้วยคนหนุ่มๆตระเตรียมมาแล้ว เมื่อการจวนเข้ามาแล้ว ลำดับนั้นนางสุเมธาราชกัญญา ได้ทรงสดับว่าพระเจ้าอนิกรัตเสด็จมา จึงเอาพระขรรค์ตัดพระเกศาอันดำสนิทอ่อนสลวยงดงาม ปิดปราสาทแล้วเข้าปฐมฌาน นางสุเมธาราชกัญญาเข้าสมาบัติเจริญอนิจจสัญญาอยู่ในปราสาทนั้นนั่นเอง และพระเจ้าอนิกรัตได้เสด็จมาถึงพระนคร และนางสุเมธาราชกัญญากำลังมนสิการะถึงอนิจจสัญญาอยู่ พระเจ้าอนิกรัตมีพระองค์อันประดับด้วยแก้วมณีและทองคำ ได้รีบเสด็จขึ้นสู่ปราสาท ทรงทำอัญชลีอ้อนวอนนางสุเมธาราชกัญญาว่า อำนาจทรัพย์อิสริยยศโภคะความสุขในราชสมบัติ หม่อมฉันขอมอบให้พระน้องนาง พระน้องนางยังเป็นสาวขอจงบริโภคกามสุขเถิด กามสุขเป็นของหาได้ยากในโลก ราชสมบัติหม่อมฉันยอมสละให้พระน้องนาง ขอพระน้องนางจงบริโภคโภคะทั้งหลาย จงให้ทานเถิด อย่าทรงโทมนัสเลย พระชนกชนนีของพระน้องนางทรงเป็นทุกข์ นางสุเมธาราชกัญญาผู้ไม่มีความต้องการด้วยกามทั้งหลาย ปราศจากโมหะ กราบทูลพระเจ้าอนิกรัตว่า พระองค์อย่าทรงเพลิดเพลินในกาม จงทรงเห็นโทษในกามทั้งหลาย พระเจ้ามันธาตุผู้เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ เป็นผู้เลิศกว่าบุรุษผู้บริโภคกามทั้งหลาย ยังไม่ทรงอิ่มด้วยกามทั้งหลาย ก็สวรรคตไป ความบริบูรณ์ของเท้าเธอก็ยังไม่ทันบริบูรณ์เลย เทวดาผู้เป็นเจ้าแห่งฝน พึงบันดาลรัตนะเจ็ดประการให้ตกโดยรอบทั่วทั้ง10 ทิศ ความอิ่มด้วยกามทั้งหลายมิได้มี นรชนทั้งหลายผู้ยังไม่อิ่มด้วยกาม พากันตายไปหมด กามทั้งหลายเปรียบด้วยดาบและหลาว เหมือนหัวงูเห่า เปรียบดังคบเพลิง เผาอยู่เนืองเนือง เหมือนร่างกระดูก กามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน มีทุกข์มาก เหมือนงูที่มีพิษมาก เหมือนก้อนเหล็กอันไฟติดทั่ว เป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ มีทุกข์เป็นผล กามทั้งหลายเปรียบเหมือนผลไม้อันเป็นพิษ เหมือนชิ้นเนื้อนำมาซึ่งทุกข์ กามทั้งหลายเปรียบเหมือนความฝัน เป็นของหลอกลวง เหมือนของที่ยืมเข้ามา เปรียบด้วยหอกและหลาว เป็นโรค เป็นดังหัวฝี เป็นความทุกข์ยาก เป็นความลำบาก เช่นดังหลุมฐานเพลิง เป็นรากเหง้าแห่งความทุกข์ เป็นภัย เป็นนายเพชฌฆาต กามทั้งหลาย บัณฑิตกล่าวว่ามีทุกข์มาก มีอันตรายมากอย่างนี้ เชิญพระองค์เสด็จกลับเสียเถิด หม่อมฉันไม่มีความคุ้นเคยในสมบัติของตนเลย เมื่อไฟไหม้อยู่ที่ศีรษะของตน ผู้อื่นจักช่วยทำประโยชน์อะไรให้หม่อมฉัน เมื่อชราและมรณะติดตามแล้ว ควรพยายามเพื่อทำลายชราและมรณะนั้น นางสุเมธาราชกัญญาทอดพระเนตรเห็นพระชนกชนนีและพระเจ้าอนิกรัตเสด็จมายังไม่ทันถึงประตูปิด ประทับนั่งร้องไห้อยู่ที่แผ่นดิน จึงได้กราบทูลว่า สังสาระของคนพาลทั้งหลายผู้ร้องไห้ถึงมารดา บิดา พี่ชาย น้องชาย และตนเองซึ่งตายแล้ว ในสังสาระเป็นสภาพยาว ขอพระองค์ทรงระลึกถึงน้ำตา น้ำนม เลือด และกองกระดูกของสัตว์ทั้งหลายผู้ท่องเที่ยวอยู่ไปมา เพราะความที่สังสาระมีที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้ ขอจงทรงนึกถึงมหาสมุทรทั้งสี่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงน้อมเข้าไปเปรียบในน้ำตา น้ำนม และเลือด จงทรงนึกถึงกองกระดูกของคนหนึ่งในกัปหนึ่งเท่าภูเขาวิปุละบรรพต จงทรงนึกถึงแผ่นดินใหญ่คือชมพูทวีปที่พระพุทธเจ้าทรงเปรียบด้วยมารดาบิดาของบุคคลผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสาระ แผ่นดินใหญ่เมื่อแบ่งออกเป็นก้อนกลมๆเท่าเมล็ดพุทรา ยังไม่เพียงพอในมารดาบิดาเลย จงทรงนึกถึงหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงเปรียบด้วยมารดาบิดาของบุคคล ผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสาระ เพราะสังสาระมีที่สุดอันรู้ไม่ได้ หญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ ชิ้นหนึ่ง ประมาณเท่า4 นิ้ว ยังไม่เพียงพอในบิดาทั้งหลายเลย และชิ้นหนึ่งมีประมาณเท่านั้น ยังไม่เพียงพอในปู่ ย่า ตา ยาย จงทรงนึกถึงเต่าตาบอดและช่องแอกอันหมุนวนไปในทิศบุรพา และทางอื่นๆอีกในมหาสมุทร มาสวมศีรษะเต่าตาบอดตัวนั้น ข้อนี้อุปมาดังการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ จงทรงนึกถึงรูปแห่งโทษคือกายอันหาสาระมิได้ เปรียบเหมือนก้อนฟองน้ำ จงทรงพิจารณาเห็นขันธ์ทั้งหลายอันไม่เที่ยง จงทรงคำนึงถึงนรกอันมีความคับแค้นมาก จงทรงนึกถึงสัตว์ทั้งหลายผู้พอกพูนป่าช้าอยู่บ่อยๆในชาตินั้นๆ จงทรงนึกถึงภัยอันเกิดแต่ท้อง จงทรงนึกถึงอริยสัจสี่ เมื่ออมตะมหานิพพานมีอยู่ จะมีประโยชน์อะไรด้วยของเผ็ดร้อน5 ประการ ที่พระองค์ทรงดื่มแล้ว เพราะว่าความยินดีในกามทั้งปวง มีความเผ็ดร้อนกว่าความเผ็ดร้อน5 ประการอีก เมื่ออมตะมหานิพพานมีอยู่ พระองค์จะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลาย อันเป็นเหตุให้เร่าร้อนเล่า เพราะว่าความยินดีในกามทั้งปวง อันไฟ11 กองให้รุ่งเรืองแล้ว ให้เดือดพล่านแล้ว ให้กำเริบแล้ว ให้ร้อนพร้อมแล้ว เมื่อการออกจากกามอันไม่มีข้าศึกมีอยู่ ไฉนพระองค์จึงต้องการด้วยกามทั้งหลาย อันมีข้าศึกมากเล่า กามทั้งหลายมีข้าศึกมาก ทั่วไปด้วยพระราชา ไฟ โจร น้ำ และบุคคลอันไม่เป็นที่รัก เมื่อความพ้นมีอยู่ไฉนพระองค์จึงต้องการด้วยกามทั้งหลาย อันเป็นเหตุให้ถูกฆ่า ถูกจองจำเล่า เพราะว่าการถูกฆ่าและการถูกจองจำก็เพราะกามทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายได้เสวยทุกข์ต่างๆ เพราะความใคร่ในกาม คบเพลิงหญ้าอันไฟติดโชน ย่อมไหม้คนผู้ถืออยู่และไม่ทิ้ง เพราะว่ากามทั้งหลายเปรียบดังคบเพลิงย่อมไหม้คนที่ไม่ละ พระองค์อย่าทรงละสุขอันไพบูลย์เพราะเหตุแห่งกามสุขอันเล็กน้อยเลย พระองค์อย่าทรงเป็นเหมือนปลากลืนเบ็ดและเดือดร้อนในภายหลัง พระองค์อย่าทรงหมุนไปผิดเพราะกามทั้งหลาย ดังสุนัขอันถูกเขาล่ามโซ่ไว้เลย สัตว์ทั้งหลายผู้มีความอยากเพราะกามจัดบริโภคกามนั้น เหมือนเสือปลาถูกความหิวครอบงำได้สุนัขแล้ว ถึงความพินาศฉะนั้น พระองค์ทรงประกอบด้วยกามจักต้องทรงเสวยทุกข์หาประมาณมิได้และโทมนัสแห่งจิตเป็นอันมาก จงทรงสละกามทั้งหลายอันไม่ยั่งยืนเสียเถิด เมื่อนิพพานอันเป็นธรรมะไม่แก่มีอยู่ ไฉนพระองค์จึงต้องการด้วยกามทั้งหลายที่มีความแก่เล่า